ครับนนท์ครับผมเรียนที่มหาลัยเมลเบิร์นครับเรียน Master of Food and Packaging Innovation ครับผม เมืองครับชอบเมืองเมลเบิร์นมากๆครับ จริงๆแล้วเลือกเมืองเป็นหลักแหละครับแล้วก็ structure ตอนเรียนคอร์สชอบมากๆครับมี internship ด้วยครับ เปิดใจกว้างๆครับแล้วก็ลอง explore ดูครับ มี2แบบนะครับถ้าเอาแบบง่ายสุดก็ทำ CV drop หน้าร้านเลยอันเนี้ยง่ายสุดแล้วอยากทำร้านไหนเดินเข้าไปเลย drop เลยครับออนไลน์แล้วก็ drop CV ออนไลน์เอาลอง drop ดูเยอะๆครับแบบเขาไม่รับก็ไม่เป็นไรมีที่อื่นเยอะแยะ งั้นหลักๆเป็นเรื่องเอกสารครับเอกสารค่อนข้างที่จะ จุกจิกนิดหนึ่งเนาะครับการที่มีเอเจนซีมาช่วยจัดการเรื่องไทม์ไลน์การส่งเอกสารน่ะก็รู้สึกว่าช่วยได้เยอะแล้วพอพลาดทีบางทีมันพลาดแล้วมันยาวเลยเนาะครับแล้วก็เรื่องที่2น่าจะเป็นเรื่องเราไม่มีประสบการณ์เนาะครับการมาอยู่ที่นู่นเวลามีเอเจนซีมาคอยแนะนำ เรื่องการไปที่นู่นจะต้องเริ่มต้นยังไงใช้ชีวิตยังไงอย่างเงี้ยครับก็ช่วยได้เยอะมากๆครับกับการเริ่มต้นใช้ชีวิตต่างประเทศครับ